เพื่อทำให้ซูเปอร์มาร์เก็ตของตัวเองเจ๊ง ผู้จัดการคนหนึ่งก็ได้ปิ๊งไอเดียสุดพิสดารขึ้นมา เขาคิดว่าประตูอัตโนมัติของร้านมันทำให้ลูกค้าเข้าร้านง่ายเกินไป เขาจึงเปลี่ยนประตูอัตโนมัติเป็นประตูหมุนแบบรักโลกและประหยัดพลังงาน โดยมีเงื่อนไขว่าพอมีลูกค้าเดินเข้ามา ประตูก็จะล็อกทันที ลูกค้าจะต้องออกแรงผลักประตูเพื่อปั่นไฟ และประตูจะยอมเปิดก็ต่อเมื่อผลิตไฟฟ้าได้ในปริมาณที่กำหนดเท่านั้น ผู้จัดการคิดว่าวิธีนี้จะช่วยไล่ลูกค้าไปได้แน่ๆ แต่เรื่องกลับตาลปัตรประตูนี้ดันกลายเป็นกระแสไวรัลในอินเทอร์เน็ตทำให้มีลูกค้าแห่มาเยอะกว่าเดิมอีก เพราะนอกจากจะได้ช้อปปิ้งแล้วยังได้ออกกำลังกายลดน้ำหนักไปในตัว ผู้จัดการจึงคิดแผนใหม่ แม้จะห้ามลูกค้าเข้าร้านไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็น่าจะทำให้พวกเขาไม่อยากซื้อของได้ เขาเลยจงใจเลือกเอาแต่สินค้าที่ไม่มีใครต้องการมาขาย แถมยังตั้งราคาสูงกว่าปกติถึง 10 เท่า แต่ใครจะไปคิดว่าพ่อค้าที่เขาจ้างมานั้น ดันเป็นทายาทของเชฟในวังหลวงสมัยโบราณ รสชาติอาหารของเขาอร่อยจนอึ้ง พอลองชิมซูชิแค่ครั้งเดียวก็ขายดีถล่มทลาย ลูกค้าพากันแห่มาซื้อไม่ขาดสาย และเพื่อเป็นการขอบคุณผู้จัดการเชฟคนนั้นก็ยอมขายซูชิฝีมือของเขาแค่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ที่เดียว ถึงขนาดที่ชาวต่างชาติยังต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อซื้อโดยเฉพาะ แผนของผู้จัดการจึงล้มเหลวอีกครั้ง คราวนี้เขาคิดจะเปลี่ยนเป้าหมายมาที่พนักงานแทน เขาเลยสร้างเตียงนอนไว้ที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์เพื่อให้พนักงานสามารถนอนให้บริการลูกค้าได้เลย ผู้จัดการมั่นใจว่าพนักงานต้องอู้งานกันสุดๆแน่ แต่ปรากฏว่าพนักงานกลับรู้สึกซึ้งใจอย่างมาก พวกเขาจึงยิ่งตั้งใจทำงานกันมากขึ้นไปอีก เพียงแค่เดือนเดียวยอดขายของซูเปอร์มาร์เก็ตกลับพุ่งสูงขึ้น 10 เท่า ทำกำไรไปถึง 10 ล้าน ผู้จัดการจึงตัดสินใจนำเงินทั้งหมดไปละเลงทิ้ง เขาไปซื้อที่ดินรกร้างผืนหนึ่ง และจ้างนักเรียนให้มาปลูกผักออร์แกนิกสำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตโดยเฉพาะ โดยให้ค่าจ้างสูงถึงวันละ 1 ล้าน อยู่มาวันหนึ่ง มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งแวะมาที่แปลงผัก พวกเขาถ่ายคลิปวิดีโอตอนที่นักเรียนกำลังทำงานกันอย่างขยัน แล้วเอาไปโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต แต่ใครจะรู้ว่าวิดีโอนั้นก็กลายเป็นไวรัล ทุกคนต่างคิดว่าอาหารของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ต้องดีต่อสุขภาพและเป็นธรรมชาติสุดๆ กระแสโด่งดังไปไกล ถึงขั้นที่เจ้าชายจากอาหรับเดินทางมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและตัดสินใจลงทุนด้วยเงินสูงถึง 100 ล้าน ในพิธีเซ็นสัญญา ผู้จัดการร้านตื่นเต้นดีใจจนพูดอะไรไม่ออก แล้วคุณคิดว่าเขามีความสุขไหม